Good morning, my student in Pathom 3. How are you today? I'm fine. สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนของครูคงสบายดีนะคะ English today นะภาษาอังกฤษของเรานะนักเรียนได้ทบทวนคำศัพท์ ที่ครูให้ไว้หรือเปล่าคะนักเรียน โอเค เราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้ Can you remember? เราเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน Yesterday we learned about sport and hobby. มาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะนักเรียน เรื่องกีฬาและก็อุปกรณ์ กีฬาที่ใช้คู่กันนะคะในกีฬาแต่ละประเภทนะคะ The first อันแรกก็คือ baseball baseball อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ a mitt a mitt ถุงมือที่ใช้กับกีฬา baseball โอเค football football อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ a ball a ball ลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ table tennis table tennis อุปกรณ์ก็คือ a bat a bat ไม้ตีปิงปองที่เราเรียกกันนะคะ กีฬาประเภทคือ badminton badminton อุปกรณ์ก็คือ a racket a racket ไม้ตีแบดของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือ sport กีฬาและอุปกรณ์กีฬานะคะ ที่เราเรียนไปแล้วเรื่องหนึ่งก็คือ hobby นะ hobbies ก็คืองานอดิเรกที่เราทำในยามอะไรคะ free time ยามว่างนะคะ hobby hobby งานอดิเรกนะคะ เราเรียนรู้คำอะไรบ้างคะนักเรียน collecting stamps collecting stamps การสะสมสแตมป์นะคะ ดวงตราไปรษณียากรนะคะ fishing fishing อะไรคะนักเรียน ตกปลาค่ะ นะ cooking cooking การปรุงอาหารนะคะ reading reading การอ่านหนังสือนะคะ โดยเฉพาะพวกเรานะคะ free time เราต้องอ่านต้อง reading นะคะ อ่านหนังสือนอกจากการ์ตูน books เราอ่านอะไรคะนักเรียน แบบเรียนของเรานะคะ Playing football อันนี้นักเรียนชอบ playing คือการเล่น playing football เล่นฟุตบอล playing badminton เล่นแบดมินตันนะเล่นอย่างอื่นก็ได้นะคะ playing volleyball นะโอเค อันนี้คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้ว นักเรียนคงจดลงสมุดจดศัพท์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียน Sport และ hobbies นะคะโอเค เมื่อนักเรียนได้คำศัพท์แล้วเราจะดูวันนี้จะเรียนเรื่องการสนทนานะคะ เรียนต้องสามารถสนทนาโดยใช้ประโยค โครงสร้างประโยคนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาลองอ่านบทสนทนาก่อนค่ะนักเรียน อันนี้อยู่ใน page 120 หน้า 120 นะคะ ในหนังสือแบบเรียนของนักเรียนนะคะ โอเค May and Mark เป็นการสนทนาระหว่างเมย์กับ Mark May Hello Mark, let's play badminton. Mark That's good idea, but I don't have a badminton racket. Let's play table tennis. Do you have a bat? May No, sorry, I don't. Mark It doesn't matter. I have two bats. Come on, let's play. โอเค นักเรียนดูบทสนทนาแล้วเป็นการอะไรคะนักเรียนดูของเมย์บอกว่า Hello Mark สวัสดีค่ะ Mark Let's play badminton. Let's คือการอะไรคะ ชวนว่าเราไปเล่นแบดกันไหมคะนะ Let's เป็นการเชิญชวนตามด้วยคำกริยานะคะ Let's play ไปเล่นกันไหมคะนะ Mark That's good idea อันนี้มารยาทนะคะความคิดคุณเยี่ยมจังเลย เยี่ยมมากนะ But I don't have a badminton racket. แต่ฉันไม่มีอะไร มาร์คบอกฉันไม่มีไม้ตีแบดเลยนะ racket. Let's play table tennis. มาร์คก็ชวนใหม่ว่าเราไปอะไรคะ เล่นปิงปองกันดีไหมคะ เล่นปิงปองกันดีไหมครับนะคะ Do you have a bat? ถามเมย์เมย์ว่าเธอมีไม้ตีไหมนะคะเมย์บอก No, sorry. โอ้เสียใจนะ I don't ฉันอะไรคะ ฉันไม่มี a bat ก็คือไม่มีไม้ตีปิงปองนะคะ Mark It doesn't matter. ไม่เป็นไรนะ I have two bats ฉันมีสองอันนะ Come on ไปเถอะ Let's play ไปเล่นกันเถอะนะเจอ let's นะอันนี้ครูต้องการเน้นคำว่า let's คือเชิญชวนกันไปเล่นนะคะ ไปเล่นกีฬานะคะ อันนี้อันหนึ่งก็คือประโยคที่ใช้ในนี้อันก็คือการถามว่าคุณมีไหมมีอุปกรณ์ไหม คือคำว่าอะไรคะนักเรียน Do you have? Do you have a bat? Do you have a racket? นะคะอันนี้เมย์บอกว่า I don't know. I don't ไม่ ฉันไม่มี แล้วถ้ามีจะตอบว่าอะไรคะนักเรียน Yes, I do. โอเค อันนี้ครูต้องการให้ดูบทสนทนาและโครงสร้างประโยคก่อนนะคะนักเรียน อันนี้ บทสนทนาเมื่อกี้นี้มีคำว่าอะไรคะนักเรียน Let's play นะคะ อันนี้โครงสร้างคือเรื่อง let's play let's เป็นการเชิญชวนนะคะ ตามด้วย verb คำกริยานะคะ และก็ตามด้วยชื่อกีฬา นะคะ Let's play football. Let's play table tennis นะคะ หมายถึงว่าไปเล่นกีฬาประเภทนั้นกันเถอะ ไปเล่น table tennis กันเถอะ นะคะ Example let's play badminton หมายถึงว่าไปเล่นแบดมินตันกันเถอะนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Let's play badminton. Let's play tennis นะคะ Let's เป็นการเชิญชวนนะคะนักเรียน โอเค โครงสร้างประโยคอีกอันหนึ่งที่เราเรียนก็คือ การใช้อะไรคะ ประโยคคำถามที่ตอบว่ามีหรือไม่มีนะคะ อันนี้นักเรียนไปดูได้ในหน้า 125 125 นะคะ โครงสร้างประโยคที่ถามว่ามีหรือไม่มีเราจะขึ้นคำว่า Do you have และก็ตามด้วยอุปกรณ์กีฬา นะคะ Do you have a bat? คุณมีไม้ปิงปองไหม ถ้าตอบรับ Yes, I do แปลว่ามีนะคะ ปฏิเสธ No, I don't ฉันไม่มี นะคะ แต่ถ้าต้องการบอกว่าเรามีอุปกรณ์อยู่จะบอกว่าอะไรคะเรียนประเภทหนึ่งคือบอกว่า I have อะไรคะ I have a bat. I have two bats ใช่ไหมคะ I have a bat ฉันมีไม้ตีปิงปองนะคะ หรือการบอกปฏิเสธที่ไม่มีจะตอบได้ว่า I don't have ตามด้วยอุปกรณ์กีฬาอันนั้นนะคะ เช่น I don't have a mitt ฉันไม่มี ถุงมือสำหรับกีฬาเบสบอล นะคะอันนี้คือโครงสร้างประโยค การถามว่ามีหรือไม่มีอุปกรณ์กีฬานะคะ Example ตัวอย่าง โอเค Do you have a bat? Do you have a mitt? ถ้าตอบรับว่า Yes, I do. ปฏิเสธว่า No, I don't นะคะหรือถ้าตอบไปเลยว่า มีหรือไม่มีนะคะ I have มีคือ I have a bat หรือ I have a mitt มีสิ่งนั้นหรือไม่มี I don't have a bat. I don't have a mitt. โอเคไหมคะนักเรียนนะคะอันนี้คือโครงสร้างประโยคการถามว่ามีเกี่ยวอุปกรณ์กีฬาประเภทนั้นหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะฉะนั้น homework วันนี้ของเรานะคะคือ 1 นักเรียนกลับไปอ่านในหน้า 123 บทสนทนานะคะ หน้า 120 นะคะ เมื่อกี้นี้ที่เราเรียนรู้ไปนะคะอ่านได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะนักเรียน เราได้ทบทวนนะคะอีกอันหนึ่งการบ้านของเรียนอีกอันหนึ่งนะคะ อยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะในหน้า 133 133 นะคะ ข้อ E นะคะเอ้ยข้อ F ขอโทษค่ะ ข้อ F นะคะ Write the names of sports you found in books, newspaper or internet. ให้ไปหาชื่อของกีฬา ในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ newspaper คืออะไรคะ หนังสือพิมพ์ หรือว่าอินเทอร์เน็ต มาสัก 8 ประมาณ 8 ชนิดนะคะ ที่นอกเหนือจากกีฬาที่เราเรียนไปเมื่อที่เราเรียนไปแล้วนะคะ กีฬาประเภทอื่นๆนะคะหาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะนักเรียนจากหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ นักเรียนก็ write the name เขียนชื่อกีฬาเหล่านั้นที่เรียนหาพบใส่ลงในใบงานนะคะ ข้อ F 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณสัก 8 8 คำ โอเค ได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียน โอเค Do you understand? โอเคสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเรื่องของกีฬา Sport and Hobby ไว้เท่านี้นะคะ See you again next time. Bye bye.